บุคคลท่านนี้ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยิ่ง เป็นสุดยอดวิทยากร เป็นนักเขียน ระดับพันล้าน หนังสือทุกเล่มที่ท่านเขียนติด bestseller ทุกเล่ม
สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็แนะนำตัวนิดหนึ่งผมสมคิดระวางกูลนะครับ ปัจจุบันเป็นนักเขียน เราอยากปั้นคนจนให้เป็นเศรษฐี อยากปั้นคนดีให้ประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ สาเหตุที่อยากทำให้คนจนเป็นเศรษฐีเพราะอะไร เพราะผมเนี่ยอยู่กับความจนมาสิบกว่าปี โอ้โห ต้องบอกว่าชีวิตมันบัดซบมากนะฮะ มันต้องแย่งหมากิน แล้วก็บางมื้อเนี่ยต้องเอาข้าวเน่าอ่ะ เข้าใจไหมไม่ใช่บูดนะ มันเลยบูดไปแล้ว แม่มเน่าแล้วเป็นยางยืด เอามาล้างน้ำเอายางเน่าๆออกนะฮะ แล้วก็กิน เอาข้าวเน่ามาล้างแล้วกินชีวิตบัดซบมาก บัดซบจริงๆ ไม่มีเงินเนี่ยนะลำบากมาก ผมลำบากอยู่ สิบกว่าปีอ่ะสิบกว่าปีแล้วมีความรู้สึกให้ชีวิตไม่อยากจนอีกแล้ว ชีวิตไม่อยากลำบากพอชีวิตเราไม่อยากจนไม่อยากลำบาก เรารอดมาแล้ว เราผ่านมาได้แล้วนะจากโมเดลของเราเนี่ย แต่ไปมองกลับไปข้างหลัง โอ้โห คนข้างหลังมันยังลำบาก มันยังอยู่วัดเหมือนเรายังทำไร่ทำนาทำอะไรเนี่ยมันยังลำบากเยอะมากเลย เราก็ไม่อยากให้คนพวกนี้ลำบากต่อไป เพราะนั้นคอนเซปต์ผมก็คือปั้นคนจนให้เป็นเศรษฐี คนจนเนี่ยนะ ถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเอง อยากรวยอยากประสบความสำเร็จเข้ามา มันปั้นได้ มันสามารถทำได้ เพราะผมก็มาจากคนจน อ่านหนังสือเล่มเดียว หนังสือพลิกชีวิตเลย
วันนี้รู้สึกยินดีนะฮะที่ได้มีโอกาสได้มาร่วม จัดงานในครั้งนี้นะฮะในการเปิดตัวหนังสือของท่านอาจารย์สมคิดนะครับตามหาเพื่อนเก่าเอามาเป็นเศรษฐี Top Up to Rich ได้ใช้เวลาปีกว่าในการพิสูจน์ตนเอง ว่าเราเป็นธุรกิจที่ ดำเนินธุรกิจภายในกรอบของกฎหมาย ภายในกรอบของความถูกต้องโปร่งใส ว่า Top Up to Rich เราเป็นบริษัทเดียว บริษัทแรกครับ ที่ได้รับการอนุมัติ จากสคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับ
ผมพันตำรวจโทดรนิติพัฒน์วุฒิบุญยสิทธิ์นะครับขอแสดงความยินดีกับ บริษัท Top Up Tourist ที่ได้รับจดแจ้งจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคให้เป็น บริษัทขายตรง ที่ถูกต้องตามกฎหมาย
นอกจากที่ระบบ ไอ ที เอส นะครับจะสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ สมาชิกที่ซื้อ ไอ ที เอส นะครับไปใช้ในการเติมเงินแล้วนะครับเขายังสามารถที่จะใช้ ไอ ที เอส ในการซื้อพรบ รถยนต์นั่นเองนะครับ
สินค้าเอเชียประกันภัยเป็นสินค้าที่โดดเด่นที่สุดในอุตสาหกรรมประกันภัย เป็นผู้นวัตกรรมสินค้าที่เด่นๆใหม่ๆของประกันภัย
เบี้ยพันกว่าบาทนะครับ หารออกมาเดือนละไม่กี่ตังค์แต่มีค่าซ่อมรถเรามอเตอร์ไซค์นะฮะหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซ่อมให้รถคู่กรณีหกแสนนะครับ
โอ้โห
นอกจากจะซื้อสินค้าประกันภัยแล้วก็ยังมีรายได้ด้วยครับผมเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ
มีรายได้
ซึ่งบริษัทอื่นยังไม่มีนอกจากที่ท็อปอัพครับ
ค่ะ
เราก็มีพันธมิตรอื่นนะครับที่มาร่วมกับ Top Up Tourist อีกนะฮะก็คือกรณีของธุรกิจของคุณฟิล์มรัฐภูมิ The One Clinic
The One Clinic ครับผม
ค่ะ นะคะ
ซึ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สอง สาขานะครับผมจะมีที่สาขารัชดาก็คือเป็นบ้านของคุณฟิล์มเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีอีกสาขาหนึ่งก็คือสาขาเดอะพาซิโอนะครับ อยู่รามคำแหง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้สำหรับผู้ที่อยากจะเปิดประสบการณ์ในการท่องเที่ยวต่างประเทศนะครับผมกับอีกหนึ่งบริษัทก็คือบริษัท Chill Out Leisure นะครับผมอ่าจะเป็นบริษัททัวร์ที่บริหารงานโดยคุณฟิล์มโดยตรงนะครับผมซึ่งอ่าคุณฟิล์มจะร่วมในทุกๆทริปที่ไปเที่ยวกันนะครับ
ค่ะ
กระเป๋ามีจำนวนจำกัดนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ
โอเค
และยังมีอีกหลายๆธุรกิจนะครับที่กำลังที่จะเข้ามาร่วมกับ Top Up Tourist ซึ่งเราก็จะทยอยทยอยเปิดตัว
สวัสดีค่ะกระจังค่ะ วันนี้นะคะกระจังเนี่ยก็มาร่วมเซ็นสัญญานะคะ ของบริษัทคิสึคิสึครีมของกระจังเองนะคะ กับทาง Top Up to Rich ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโยชินะครับโยชิซีควินนะครับก็เป็นเอ่อเจ้าของผลิตภัณฑ์ Mercy Sleeping Mask ทู นะครับผมก็อยากจะฝากให้กับเอ่อพี่ๆน้องๆนะฮะชาวสมาชิกของ Top Up to Rich ทุกคนนะฮะได้มารู้จักกับ Mercy Sleeping Mask นะครับ
นี่คือสัญลักษณ์ที่ท่านจะเห็นในอนาคตครับ ที ทู อาร์ Shop and Pay ท่านสามารถที่จะคลิก แล้วก็สามารถซื้อบริการเหล่านี้ได้เลย ให้ท่านนึกภาพมากไปกว่านี้ก็คือต่อไปท่านสามารถจะซื้อหลอดไฟฟ้าผ่าน ไอ ที เอส ได้ ต่อไปท่านสามารถที่จะไปเติมน้ำมันผ่าน ไอ ที เอส ได้ต่อไปท่านสามารถที่จะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคผ่านระบบ ไอ ที เอส ได้ ท่านสามารถจะซื้อรถยนต์ผ่าน ไอ ที เอส ได้ และต่อไปทุกคนที่มีสินค้าสามารถจะเอาเข้ามาร่วมกับ ไอ ที เอส ได้ด้วย มันคือระบบ eBay ที่อยู่บน ไอ ที เอส ครับ มันคือสินค้าที่จะมาจากทั่วโลกครับและเมื่อมีการซื้อสินค้าผ่านระบบ ไอ ที เอส คอมมิชชั่นส่วนลดต่างๆจะถูกนำกลับมาจ่ายให้กับพวกเราอย่างไร้ขีดจำกัดดีไม่ดีครับ และท่านจะไม่เป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านได้อย่างไรครับ
ธุรกิจขายตรงเนี่ยจะจะให้มันดีเนี่ยนะฮะให้ประสบความสำเร็จเร็วทำง่ายเนี่ยสินค้าต้องขายง่ายพอสินค้าขายง่ายสร้างทีมง่ายเพราะอะไรใครๆก็ขายได้สร้างทีมก็ง่ายรักษายอดต้องต่ำพอรักษายอดต่ำปุ๊บเนี่ยคนคนก็จะอยากอยากทำไม่ต้องเสียเยอะแต่ปรากฏว่ามาเจอ Top Up to Rich เนี่ยนะครับสินค้าเขาคืออะไรสินค้าคือการเติมเงินโทรศัพท์การเติมเงินโทรศัพท์หมายความว่าสินค้าของ Top Up to Rich ก็คือต้องบอกให้ทุกคนใช้โทรศัพท์คุณใช้โทรศัพท์มากเท่าไหร่เรามีรายได้มากเท่านั้นเพราะรายได้เราเกิดจากการใช้โทรศัพท์ของคุณแล้วผมถามว่าสินค้าของมึง บอกให้คนใช้โทรศัพท์กูต้องไปบอกไหมให้คนใช้โทรศัพท์ไม่ต้องบอกมันใช้กันทุกคนอยู่แล้วมีแต่ขอร้องเฮ้ยมึงหยุดใช้สักเดือนหนึ่งได้ไหมกูรายได้เยอะมากเลยเดือนนี้ขอหยุดใช้สักเดือนหยุดใช้มันยังไม่หยุดเลยมึงไปขอร้องให้มันหยุดมันยังไม่หยุดนี่คือสินค้าของ Top Up to Rich มันทำให้เรารู้เลยว่าไอ้ธุรกิจเนี้ยใครทำก็สำเร็จ นึกออกไหมใครทำก็สำเร็จเพราะสินค้าไม่ต้องขายเพราะสินค้าไม่ต้องขายไปสร้างทีมอย่างเดียวมันก็ง่ายพอมันก็ง่ายเสร็จปุ๊บค่าสมัครเท่าไหร่ สองพัน บาทตลอดชีวิตนะ สองพัน บาทแล้วรหัสเดียวเวลาเราเปิดรหัสปุ๊บใต้รหัสเรามันไปเปิดที่ลาวเขมรกัมพูชาอะไรต่ออะไรลาวเขมรกัมพูชาเงินมันเข้าเราหมดเลยอะนะเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเงินมันเข้ามาด้วยโอ้โหเฮ้ยมันมีอะไรที่วิเศษขนาดนี้อีกวะนะผมก็มีความรู้สึกดีรักษายอดเดือนละหนึ่งร้อยบาทหมายความว่าเราไปเติมเงินโทรศัพท์มือถือเราเดือนละหนึ่งร้อยแค่นี้จบ เนี่ยรักษายอดแล้วเราใช้เดือนหนึ่งเท่าไหร่เจ็ดแปดร้อยอย่างต่ำเป็นพันอย่างต่ำนะครับแล้วเราไปรักษายอดแค่ร้อยเดียวมันไม่ต้องรักษานะ จ่ายไปปุ๊บเราก็เอามาใช้เองแต่ถ้าเป็นธุรกิจอื่นจ่ายปุ๊บซื้อสินค้ามาบางทีสินค้าเราไม่ได้ใช้เอามากองไว้เราต้องจ่ายเงินเพื่อรักษายอดแต่สินค้าไม่ได้ใช้แต่สินค้าของ Top Up to Rich ก็คือค่าโทรศัพท์เพราะนั้นเราจ่ายร้อยหนึ่งก็ใช้โทรศัพท์ไปนะพอหมดร้อยก็จบกันนี่คือวิธีการที่มันจะทำให้คนรวยง่ายมาก นะแล้วผมก็ไปดูว่ามันมีคนสำเร็จไหมวะไอ้ที่มึงพูดพูดเนี่ยมีคนสำเร็จไหมมีอยู่คนหนึ่งทำมาปีกว่าและนี่ก็ไม่ได้เก่งอะไรนะมันมีสองคนคนหนึ่งเป็นคนขับรถส่งน้ำมันนะอีกคนหนึ่งก็เป็นคนที่ล้มละลายมานะทำธุรกิจแล้วล้มละลายมาไปดูมันถามว่าเฮ้ยมึงมีรายได้เท่าไหร่ตอนนี้ปรากฏว่า ปีที่แล้วปีกับสามเดือนผ่านมาเนี่ยมันได้ไปยี่สิบแปดล้าน ได้ยี่สิบแปดล้านปัจจุบันมันรับเดือนหนึ่งสามล้านบาทโอ้โหกูจะไปทำอาชีพอะไรวะเดือนละสามล้านก็ไปบอกกับมันเฮ้ยทำไมมึงได้เยอะอย่างนี้โอ้ยังนะปลายปีนี้ผมตั้งเป้าหมายว่าวันละล้าน มันจะมีรายได้วันละล้านในประเทศไทยโอ้โหมึงทำไมมึงกล้าขนาดนี้ผมไปดูรายละเอียดนะฮะของมันเนี่ยรายได้เข้าเป็นนาทีมันนั่งคุยกับผมเนี่ยมันเปิดโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยนาทีหนึ่งเอาเข้าอีกแล้วอาจารย์อ่ะเข้าอีกแล้วผมว่ามึงอย่าพูดบ่อยเดี๋ยวกูถีบอ่ะไอ้ชิบหายอิจฉานึกออกไหมกูพูดคอโป่งกว่าจะได้แสนหนึ่งพูดคอแทบแตกมึงเข้าแม่งเป็นนาทีเข้าแม่งเป็นนาทีเพราะอะไรคนใช้โทรศัพท์เสร็จจ่ายค่าโทรศัพท์เงินเข้าใช้โทรศัพท์จ่ายค่าโทรศัพท์เงินเข้า มันมีความรู้สึกมึงมีธุรกิจอะไรที่แม่งง่ายกว่านี้อีกวะในโลกนี้ไม่มีแล้วนะปัจจุบันเนี่ยผมยังนึกไม่ออกในโลกนี้มันมีธุรกิจอะไรที่มันทำง่ายขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกเลยนะฮะว่าใครอยากรวยเข้ามาเลยธุรกิจเนี้ยทำให้รวยเร็วมากห้าปีนี้ร้อยล้านแน่นอนแล้วผมเนี่ยผมก็เข้าไปทำผมเห็นตรงนี้แล้วมันก็เข้าคอนเซปต์เราอยากปั้นคนจนให้มันรวยเพราะคนจนนี่ชีวิตบัดซบมากลำบากเหลือเกินไม่อยากให้มันจนอ่ะมึงมาทำตรงนี้นะฮะ Top Up to Rich บอกให้เราเราทำให้คนรวยได้อ่า Top Up to Rich ทำให้คนรวยทำให้คนประสบความสำเร็จมันก็เลยจอยกันได้